รายการนี้นะครับเป็นมอเตอร์เกียร์ต้นกำลังนะฮะนี่ นะครับ เซตนี้เข้ามาด้วยกัน 4 ตัวนะครับ เดี๋ยว ดูที่ 3 ตัวนี้ก่อนนะฮะขนาด 40 แรงนะครับแบรนด์ SEW EURODRIVE นะฮะ 40 แรงม้าอัตราทด1ต่อ 12 ความเร็วปลายเพลา123 รอบต่อนาที รุ่นพิเศษติดเบรกในตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นมือ 2 สภาพดีนะฮะใช้งานมาแล้วนะฮะ ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ฮะตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เริ่มเลยฮะหัวเกียร์นะฮะดูฮะ ของใหม่นะครับ ตัวนี้ใหม่เก็บ spare ไว้นะฮะยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ขนาด 7 แรงครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็แบรนด์ SEW EURODRIVE เช่นกันนะครับ แต่ว่าอัตราทดเนี่ยช้ามากนะฮะ1ต่อ 473 นะครับ ความเร็วปลายเพลาอยู่ที่ 3 รอบต่อนาที มีเบรกในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของใหม่นะฮะ ก็รูเพลา135 มิลนะครับ นี่ของใหม่ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ จุกไฟยังอยู่ครบเลยนะครับอ่ะ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ เกียร์ต้นกำลังชุดนี้นะฮะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับที่ Official Line ของทางร้านนะครับ @kps.machine นะครับ